ค่ะ การเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มโครงการนะคะ เราก็ได้ศึกษาค้นคว้าค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ จากสถาบันไตภูมิราชนครินทร์นะคะเนาะแล้วก็สมาคมโรคไตนะคะ ศูนย์โรคไตโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ โดยได้ โดยได้ทำการนะคะเนาะให้หาคำพูดง่ายๆตามพื้นที่ อย่างเช่นแบบอย่างคลองลานนะคะ ก็ จะเน้นพูดภาษาชาวบ้านเลย แต่ว่าก่อนที่จะ พูดภาษาชาวบ้านคะเราก็จะอนุญาตนะคะ ขอชาวบ้านแบบหนูขอพูดภาษาชาวบ้านนะ อาจจะสุภาพบ้างไม่สุภาพบ้างนะคะ ก็จะได้เป็นการเข้าใจแบบง่าย ๆนะคะ ชาวบ้านก็ รู้สึกว่า happy นะคะว่าเหมือนว่าไม่เกร็งนะคะว่าจะมาพบคุณหมอแล้ว จะมาพบนักโทษแล้วต้องแบบมาใช้ภาษาที่แบบอุ้ยเข้าใจยากแน่ๆเลย แต่ก็คือไม่ใช่นะคะ หนูพยายามจะใช้ภาษาชาวบ้านที่ง่ายๆ และเข้าใจง่ายมากที่สุดนะคะค่ะต่อมานะคะจะเป็นการสาธิตอาหารนะคะ การสาธิตอาหารเนี่ยจะเป็นชาวบ้านก็จะมีความที่แบบอุ้ยตื่นเต้นจะได้ชิมด้วยได้เห็นด้วยนะคะหนึ่งเลยนักโทษนะคะจะกำหนดนะคะ อาหารที่ลดโปรตีน อาหารที่ลดโซเดียมนะคะ มีการสาธิตมีการชิมให้ดู หน้างานนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะที่ชาวบ้านชอบนะคะ คือโรงพยาบาลนะคะจะได้ทำการห่อกลับบ้านให้ผู้ป่วยนะคะ เพื่อจะได้ให้ญาตินะคะกลับไปชิม เพราะว่าเนื่องจากบางที แต่ละคนนะคะญาติแต่ละคนเนี่ยคือจะไม่สามารถมาฟังได้นะคะ ก็เลย คือเอาคนไข้มาส่งไว้อะค่ะแล้วก็กลับคราวนี้ คือคนไข้กลับไปบอกว่าเนี่ยเขาให้กินรสชาติแบบนี้นะ คือญาติคนไข้ไม่รู้เลยรสชาติแบบนี้ของคนของผู้ป่วยที่มาชิมเนี่ยจะมีรสชาติแบบไหนนะคะเนาะก็เลยอ่ะก็เลยคุยกับทีมว่าเราห่อกลับบ้านให้ผู้ป่วยดีกว่าไหมก็ปรากฏว่าพอห่อกลับบ้านแล้วนะคะเนาะอ่าวิสวิสิตต่อไปนะคะญาติกลับมาเลยบอกเนี่ย ผมได้ชิมแล้วนะ คือรสชาติอาหารที่นักโทษทำไปให้เนี่ย ผมเข้าใจแล้วก็คือกลับไปปฏิบัติตาม ให้ประกอบอาหารนะคะเนาะให้กับผู้ป่วยได้นะคะ ก็ คนที่ทำงานเป็นทีมก็คือแบบรู้สึกอ่ะดีใจนะคะว่าทางญาติและผู้ป่วยแบบได้กลับไปสาธิตอาหารได้กลับไปทำอาหารที่แบบรสชาติที่เราต้องการได้นะคะ ค่ะ สองนะคะเนาะคือเคล็ดลับมันเป็นเรื่องยากมากนะคะเนาะที่จะมีเคล็ดลับยังไงสอนให้เวลาสอนเนี่ยจะให้ผู้ป่วยเข้าใจแบบตั้งตั้งใจเราฟังนะ ตั้งใจฟังนะ คือทำไงก็เลยมีแรงจูงใจให้กับผู้ป่วยนะคะ คือมีของรางวัล นะคะ เช่นสบู่ยาสระผมนะคะ น้ำยาล้างจานแบบนี้นะคะ ให้กับผู้ป่วย คือเวลาเราสอนเสร็จนะคะ ก็จะให้ผู้ป่วยนะคะ ตอบคำถามที่เราถามนะคะปรากฏว่าผู้ป่วยนะคะมีการแย่งยกมือตอบนะคะคือตอบได้นะคะเนาะก็ทำให้เรารู้ว่าอ่ะผู้ป่วยนะคะมีการสนใจที่จะฟังเรานะคะ แต่ก็จะเน้นนะคะเน้นให้ลด การเติมเครื่องปรุงการปรุงรสชาติของอาหารก็คือจากเดิมที่เคยใช้เต็มทัพพีให้ลดปริมาณเหลือครึ่งนึงก่อนนะคะเนาะเพื่อจะได้ให้คนไข้ปรับเปลี่ยนจนให้คนไข้ได้ทานรสจืดให้ได้มากที่สุดนะคะค่ะคุณพานุพงศ์คะ
ครับ ส่วนเทคนิคนะครับในการแปลงภาษาของทางการแพทย์นะครับ การกำหนดปริมาณเครื่องปรุงนะครับและวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะครับ ต้องใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและก็รูปภาพนะครับ เช่นการวัดปริมาณโปรตีนนะครับ โดยการใช้ช้อนสั้นหรือช้อนแกงนะครับในการตัก เนื้อสัตว์ต่างๆให้คนไข้ดูนะครับคือหนึ่งช้อนนะครับก็จะเท่ากับโปรตีน สามจุดห้ากรัมนะครับ ในการวัดปริมาณโปรตีนนะครับให้เป็นหนึ่งช้อนแกงหรือช้อนสั้นนะครับ จะเหมาะสำหรับ เหมาะสมกับชาวบ้านนะครับเพราะว่าได้รับผล ดีและเข้าใจง่ายนะครับเพราะเรานำของจริงมามาตวงให้ดูนะครับ ว่าไก่หนึ่งช้อนแกงเป็นยังไงเนื้อหมูหนึ่งช้อนแกงเป็นยังไงนะครับ ส่วนเรื่องโซเดียมนะครับในหนึ่งวันไม่ควรกินเกินนะครับ สองพัน มิลลิกรัมนะครับหรือเทียบเท่ากับการใช้น้ำปลาแท้นะครับหรือ น้ำปลาแท้ สี่ถึงห้า ช้อนกาแฟนะครับ หรือเท่ากับเกลือแกงหนึ่งช้อนกาแฟนะครับต่อวันนะครับและสามารถเพิ่มรส เผ็ดหรือรสเปรี้ยวนะครับแทนรสเค็มที่ต้องจำกัดปริมาณนะครับ ทำไมถึงไม่นิยมใช้ไม้บรรทัดวัดเนื้อนะครับเพราะว่าเนื่องจาก เราให้ความรู้เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับทำให้ต้องใช้เวลาในการคำนวณ นะครับ และ ไม่ทันเวลากับกิจกรรมของสหสาขาวิชาชีพอื่นนะครับ ผู้ป่วยจะเข้าใจได้ยากนะครับจึงมีภาพด้านล่างนี้ให้ผู้ป่วยดูนะครับเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าใจง่ายขึ้นนะครับดูจากน้ำหนักตัวนะครับเทียบ เทียบกับพลังงานแล้วก็ปริมาณของเนื้อสัตว์นะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะติดการใช้น้ำปลาร้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มก็ใส่นะครับแกงเลียงเขาก็ใส่น้ำปลาร้านะครับจึงแนะนำให้ใช้น้ำปลาร้าเนี่ยหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกงนะครับแทนการใช้น้ำปลาแท้ กับการปรุงด้วยเกลือนะครับในการปรุงอาหารเนาะ และหลีกเลี่ยงการใช้น้ำปลาเออน้ำน้ำปลาร้าปรุงรสนะครับสำเร็จรูปนะครับ การสัมภาษณ์ผู้ป่วยนะครับ จะใช้วิธีการตั้งคำถามง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับอาหารโรคไตประมาณ ห้า ข้อนะครับ โดยสอบถามผู้ป่วยเป็นรายกลุ่มนะครับ ซึ่งร้อยละแปดสิบห้านะครับ จะตอบได้และมีค่าผล จี เอฟ อาร์ บอกกับผู้ป่วยให้ทราบในแต่ละวิสิตนะครับ จากการซักประวัติของพยาบาลนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคการบริโภคอาหารนะครับ ให้ส่งพบนักโภชนาการเป็นรายบุคคลนะครับ เชิญ
ค่ะ ส่วนตัวอย่างนะคะปัญหาที่พบบ่อยนะคะ ก็จะยกผู้ป่วยมาสักสองรายนะคะรายที่หนึ่งนะคะจะเป็นคุณป้านะคะเนาะคุณป้าท่านนี้นะคะ จะติดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ถ้าวันไหนแกไม่ทานเนี่ยแกจะรู้สึกว่าแกจะไม่สบายตัวนะคะเนาะก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นก็ให้ทานได้นะป้า แต่ว่าขอทานครึ่งซองก่อนได้ไหมลดปริมาณจากซองนึงเหลือครึ่งซองนะแล้วก็พร้อมเครื่องปรุงด้วย ปรากฏว่าแกก็กลับไปปฏิบัติตามนะคะทำให้ผลค่า จี เอฟ ขอโทษนะคะทำให้ผลค่า จี เอฟ อาร์ ลดลงนะคะเนาะก็แกก็เลยแกรู้สึกว่าแกดีใจนะคะ เลยรับปากกันแล้วว่าเนี่ยแล้วป้าจะกลับไปลดปริมาณทานให้น้อยลงนะ จนกว่าป้าจะเลิกทำได้นะคะ ส่วนคนที่สองนะคะก็จะหนีไม่พ้นผงปรุงรสนะคะ กับผงชูรสนะคะเนาะคือเลิกไม่ได้มันอร่อยมันหอมนะคะเนาะถ้าไม่ใส่นะมันจะรู้สึกว่ากินข้าวไม่ได้เลยนะคะเนาะก็เลยบอกอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ลดปริมาณให้น้อยลงที่สุดได้ไหมแต่ก็จะแนะนำว่าอย่างนั้นน่ะป้าลองใช้สมุนไพรเข้าช่วยได้ไหมอาทิเช่นรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกให้ละเอียดอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็มันเวลาเอาไปโดนความร้อนแล้วนะคะ มันก็จะทำให้กลิ่นหอมนะคะ มันก็ช่วยการอยากอาหารได้นะคะค่ะ ส่วนการให้คำแนะนำนะคะ เป็นประเด็นที่พบบ่อยมากที่สุดก็คือ ก็หนีไม่พ้นผงชูรสกับผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เป็นพวกขนมหวานนะคะ คือคนแก่แน่นอนคือเลิกขนมหวานไม่ได้นะคะเนาะก็เลยอ่ะถ้ามันเลิกไม่ได้นะป้าก็อย่างเงี้ยก็คือให้คำแนะนำว่าอย่างนั้นทานสองชิ้นพอดีคำได้ไหมนะคะ หรือถ้าอยากหลีกเลี่ยงเลยมันอดใจไม่ได้สองชิ้นพอดีคำเนี่ยก็ให้ไปทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวกับรสจืดเช่นฝรั่งดิบนะคะสับปะรดอมเปรี้ยวอมหวานหรือสับปะรดเนื้อเนื้อสองเนื้อสามแบบนี้นะคะเนาะแล้วส่วนผงปรุงรสนะคะกับอาผงชูรสนะคะเนาะสำหรับคนที่เลิกไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ให้เขาใช้ช้อนชนกับช้อนคนกาแฟค่ะ ช้อนเล็กๆนะคะเนาะก็จะใช้ได้นะคะเนาะหนึ่งช้อนต่อหนึ่งวันนะคะ หรือถ้ามีคนถามในใจใช่ไหมคะว่ามันเป็นไปได้ยังไงจะใช้หนึ่งช้อนต่อหนึ่งวันก็เต็มที่ก็สองช้อนนะคะ เพราะว่าช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนตัวช้อนจะหนักสองกรัมนะคะ แต่ถ้าเกิดตวงผงชูรสไปแล้วนะคะ แล้วหักน้ำหนักของช้อนออกจะเหลือแค่หนึ่งกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้คนไข้ใช้ได้ไม่เกินสองช้อนนะคะ แต่ก็จะเน้นว่าให้ใช้สมุนไพรเข้าช่วยค่ะค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับประสบการณ์การทำงานของนักโภชนาการค่ะ